ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะ ภูผาชาแนลด้วยค่ะเด้อนะคะ มาเจอกันในคลิปนี้นะคะ มีแนวทางนะคะ ดีเด็ดนะคะ มาฝากตอนนะคะเนาะ อ่าเป็นแนวทางนะคะของปู่ห้าเก้าสี่นะคะอ่างวดที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่างนะคะ เขาทั้งเก้าเจ็ดทั้งเก้าหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางของปู่ห้าเก้าสี่นะคะเนาะอ่ะไปต่อค่ะบอลอซะนะคะอ้าวจะได้กลับไปติดตามรับชมคลิปน้ำกันได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะ ทุกทุกท่านนะคะ ค่ะมาเจอกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะ มีแนวทางมาฝากมาตอนคือเก่านะคะ อ่าแนวทางนะคะ เป็นแนวทางของปูหาเก่าซีนะคะเนาะสวัสดี เอฟ ซี นะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะฉบาพารวยนะคะ ภูผาชาแนลนะคะเนาะที่เขามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ อ่ามื้อนี้นะคะ แนวทางของปูหาเกาซีได้มากเป็นตัวใดนะคะ ชุดใดเฮามาเบิ่งน้ำกันนะคะ ก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปนะคะ เอาตัวอย่างแนวทางนะคะ ของงวดที่แล้วมาฝากมาตอนมาให้เบิ่งก่อนนะคะ เป็นข้อมูลเนาะ อ่างวดที่แล้วนะคะ เลขบนของปูนะคะ อ่าบ่ว่าจะเป็นเลขติดเนาะหกเจ็ดแปดติดบนปูเน้นเจ็ดนะคะ สูตรนี้ติดบนนะคะ เป็น อ่า เข่าเป็นงวดที่สี่สิบสองเนาะงวดวันที่สิบหกธันวานะคะ เป็นงวดที่สี่สิบสามด้วยค่ะเด้อ นะคะ ผู้ใดติดตามซื้อติดหกเจ็ดแปดนะคะฉบาบอกว่าได้สิทธิ์เฮได้สิทธิ์ลุ้นแน่นอนนะคะ แนวทางเขาโตเน้นนะคะ ของปูเลยเก้าเจ็ดตรงๆนะคะสำหรับบนนะคะ ชุดเลขล่างนะคะ อันนี้เป็นเลขติดนี่นะคะ ติดล่างของปูนะคะหนึ่งแปดเก้า เก้ากับหนึ่งมาด้วยกันนะคะ เลขติดบนหกเจ็ดแปดปูเน้นไปที่เจ็ดเนาะเป็นงวดที่สี่สิบสองนะคะ สำหรับเลขล่างนะคะ ปูมักแปดนะคะ แต่ว่าเลขมาครบล่างก็คือเขาเก่าหนึ่ง นะคะ เขาเก่าหนึ่งเด้อค่ะเด้อนี่มาครบล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้แนวทางมือนี้นะคะได้มาแล้วนะคะได้มาในลักษณะใดนะคะต้องมาเบิ่งคลิปกันนะคะ ต้องมาเบิ่งกันนะคะ ในคลิปนี้เนาะได้เป็นเลขล่างมาก่อนเด้อค่ะเด้อนะคะ ได้เป็นชุดเลขล่างนะคะ หลายคนล่อนะคะ เลขติดของปูนะคะอ่าฉบาขออนุญาตแจ้ง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องเด้อค่ะเด้อนะคะ อ่าตอนนี้ปูบ่ได้อยู่วัดนะคะ ปูบ่ได้อยู่วัดเด้อค่ะ เอฟ ซี ปูไปอ่าธุระนะคะอยู่ที่เป็นงานนะคะเนาะ เป็นงานอยู่ที่วัดอื่นนะคะ ซึ่งปูบ่ได้อยู่วัดนะคะต้องรอปูกลับวัดก็คือประมาณวันที่สามในช่วงเย็นนะคะซาสุดอาจสิได้วันที่สี่นะคะถ้าปูกลับบ่คำวันที่สามก็น่าสิทันนะคะน่าสิได้สำหรับเลขติดบนติดล่างเฮาเนาะ มื้อนี้ปู่ให้มาเป็นชุดเลขวิ่งล่างแล้วก็เลขประกบแล้วก็ อ่าจับคู่มาให้ เอฟ ซี นะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับผู้ใดที่รอเลขติดบนนะคะ เลขติดบนเป็นงวดที่สี่สิบสามรอบนี้เลขติดล่างกะเข้าดีเดินดีนะคะซึ่งเลขติดล่างน่ะฉบาบ่ได้นับนะคะ แต่ว่าสูตรที่เก่งที่สุดนะคะคือเลขติดบนนะคะมาให้เห็นแน่นอน นะคะรอติดตามกันนะคะเนาะอ่ะเอาชุดเลขล่างไปฝากไปตอนเอาเด้อ ผู้ใดโศกมาน้ำปูก็อยากร่วมทำบุญอยากอยากเฮ็ดบุญนะคะเนาะ อ่าผู้ใดอยากให้ ค่าสมุดปากกานะคะอยากร่วมทำบุญน้ำปูก็โทรมาเบอร์โทรฉบาก็ได้หรือว่าแอดไลน์ฉบาเขามาก็ได้เด้อค่ะเด้อนะคะ งวดวันที่สิบหกเนาะอ่า บ่ว่าสิแม่นปูหรือว่าเซียนต่างๆนะคะที่ เอฟ ซี โศกหมานน้ำเพิ่นอยากอ่าให้ค่ากาแฟเพิ่นนะคะ ค่าสินน้ำใจเพิ่นก็ตามเบอร์โทรฉบาเลยนะคะ อันนี้เป็นล่างอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อนะคะเป็นแนวทางเลขล่างอย่างเดียว นะคะ เข้า ในชุดที่อ่าฉบาไปท้ายถ้ำนะคะซึ่งฉบาบ่ได้เอาใบสคริปต์มานำนะคะอีกชุดหนึ่งนะคะฉบาท้ายถ้ำอยู่บ้านตอนฉบากลับบ้านเนาะกับคุณพ่อวิไลนะมีอยู่ค่ะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะซึ่งใบสคริปต์ใบนั้นนะคะเป็นปู่เป็นคนเขียนให้เองนะคะฉบาบ่ได้เอามานำนะคะอยู่กับคุณพ่อวิไลอยู่บ้านเพราะว่าตอนนี้ฉบาอยู่ลาดกระบังนะคะก็ได้มีตั้งแต่ อ่าคลิปตั้งแต่ต่องวดเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะแต่ว่าในคลิปของคุณพ่อวิไลน่ะนะคะที่ไปถ่ายกับคุณพ่อวิไลแล้วก็ตัวหนังสือปูเขียนให้เองเลยนะคะแตกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเนาะเขาเพราะว่าเลขมาครบล่างปูกับเขา นะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ผู้ติดตามปูกับ คอมเมนต์หลายอยู่นะคะเนาะผู้โศกผู้หมานก็มี นะคะ ผู้ใดทั้งบนทั้งล่างก็มีนะคะ เลขวิ่งรอบนี้ได้ สี่กับหก นะคะแล้วก็ตัวประกบด้วยค่ะเด้อ ได้มาในคลิปนี้อาจสิยังบ่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์บ่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หม่องใดเพราะว่าปู อ่า ยังบ่ได้คำนวณแบบ ไอ้นี่นะคะเนาะต้องรอต้องรอมาครบก่อนนะคะมาครบปูสิหายอยู่แล้วนะคะนี่เลขวิ่งได้แล้วนี่สองตัวชุดประกบสูตรนี่นะคะก็ได้มาแล้วสองตัวต้องเหลืออีกสองตัวมันจังสิเป็นครบล่างนะคะเฮาก็ต้องรอแต่ว่าที่แน่ๆปูจับคู่ให้เลยนะคะ เอฟ ซี เนาะ ก็จะมีเจ็ดสี่ค่ะ แต่ว่า อ่า ฉบาคุยกับปูนะคะ โทรคุยกับปูนะคะเดี๋ยวฉบาสิบอกว่าตัวใดที่ปูยานมันมาสุดๆเลย นะคะ แต่ว่าปูบ่ได้เน้นมาให้เด้แต่ว่าฉบาสิบอกว่าตัวที่ฉบาคุยกับปูนะคะโทรคุยกับปูแบบ คุยกันเรื่องเลขนี่นะคะ เอฟ ซี โทรไปคุยเพราะว่าตามปกติฉบาอยู่บ้านเนี่ยก็สิไปหาปู่แทบซุมื้อเพราะว่าสิไปคัดเลขกับปู่นี่เลขกับปู่อยู่แล้วนะคะเนาะรอบที่แล้วนะฉบาคัดกับปู่ว่าเลขล่างสิมีแค่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าให้ เอฟ ซี ฉบาบ่ได้พ่อบาทนะคะหลายคนคอมเมนต์ถามนะคะว่าฉบาได้บ่บ่ค่ะเพิ่นบ่ขายให้ฉบานะคะฉบาบ่ได้จักบาทค่ะ เอฟ ซี นะคะบ่ได้จักบาทอีหลีนะคะแต่ว่าก็ อ่าฉบาก็แสดงความยินดีนำผู้ที่ว่าโชคหมานก็แล้วกันเนาะผู้ได้น้อยได้หลาย บางพื้นที่เพิ่นก็ซื้อได้บางพื้นที่ก็เคิงนะคะแต่ว่าฉบานะ เพิ่นบ่ขายให้เลยค่ะบ่ได้จักบาทค่ะเลขเลขได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าบ่บ่ได้เงินนะคะ น่าเสียดายแฮงนะคะเนาะ อ่ะตัวที่ว่าฉบาคุยกับปู่นะคะ เดี๋ยวฉบาเอาตัวอย่างของงวดที่แล้วให้เบิ่งนำเนาะ อันนี้เป็นเลขติดล่างนะคะงวดที่แล้วเดี๋ยวเอาชุดเลขล่างเนาะอ่ะ เดี๋ยวเขารอนะคะเพราะว่าสูตรอ่าเดี๋ยวนะคะให้มันเห็นทั้งสองใบ นะคะฉบาอธิบายไปพร้อมๆกันเนาะ อ่าเลขสูตรนี้นะคะ ปู่จะต้องใส่หลายตำแหน่งนะคะ ปู่จะต้องใส่หลายตำแหน่งนะคะก็คือหลาย หลายตำแหน่งที่สิเอามาคำนวณออกมานะคะซึ่งตอนนี้ปู่บ่สะดวกเพราะว่าปู่ไปอ่ากิจนิมนต์อยู่วัดอื่นนะคะแล้วก็ต้องรอนะคะนี่เห็นบ่คะหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเก้านะคะเลขติดสามตัวนี้ปู่ก็ดึงมาใส่ครบล่างแล้วก็ปู่สิมีสูตรนี่สูตรที่ได้ตัวประกบปู่ก็สิดึงมาใส่ครบล่างนะคะตอนนี้เฮาได้เลขวิ่งมาสูตรนี้นะคะแล้วก็ตัวประกบมาแล้วนะคะเฮาต้องเหลืออีกสองตัวนะคะเฮาต้องเหลืออีกสูตรหนึ่งนะคะซึ่งปู่สิดึงสูตรนี้ออกมานะคะสูตรเลขติดนี่ค่ะสามตัวมานะคะต้องมารอลุ้นว่ามันสิส้นกันนะคะเป็นตัวใดแล้วปู่ก็สิมาคัดเลขดับออกให้มันเหลืออ่าเลขมาครบอยู่หกตัวนะคะเข้าใจเนาะ เอฟ ซี เนาะต้องรอฮอดวันที่สามค่ะมื้อนี้ก็เพิ่งวันที่สองเองนะคะเพิ่งประกาศผลรอก่อนนะคะถ้าบ่มักที่ปู่จับให้นะคะก็คือเฮาจับเองก็คือเก้าหนึ่ง นะคะแปดหนึ่งนะคะเอาเลขติดนี่ค่ะมาจับบินเอานะคะในใบนี้นะคะเป็นใบที่ปู่ส่งมาให้ฉบาก่อนสิกลับสกลนครนะคะซึ่งลงปู่บ่ปู่มักแปดนะคะปู่บ่ได้จับเก้าหนึ่งให้ แต่ว่าใบที่ฉบาไปถ่ายทำตอนกลับบ้านนะคะ อ่าช่วงประมาณวันที่สิบแปด สิบเก้าอ่าถ่ายไปทำวันที่สิบเก้าเนาะ ถ่ายทำวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะคะปู่เขียนให้เก้าหนึ่งนะคะมีเก้าหนึ่ง แปดหนึ่งนะคะแล้วก็ แปดเจ็ด แปดเก้านะคะคลิปนั้นจะมีนะคะแต่ว่าใบสคริปต์ฉบาบ่ได้เอามานำอยู่นำคุณพ่อวิไลนะคะก็เลยเป็นว่าอยู่ในใบนี้บ่มีเด้อค่ะเด้อนะคะ แต่ว่าเลขครบล่างเฮามีแล้วก็เลขติดมีนะคะ รอบนี้นะคะเฮาก็รอให้มันครบประกบหกโตนะคะแต่ว่าเลขวิ่งสูตรนี้ต้องมาให้เห็นแล้วก็สูตรนี้ล่ะนะคะมานะคะต้องรอลุ้นว่าเลขติดนะคะสิมาชนอยู่ในนี้บ่นะคะตัวใดสิเป็นตัวเด่นเนาะเฮาต้องรอมาลุ้นกันนะคะแล้วก็ตามหลักนะคะที่ฉบาว่าสิบอก เอฟ ซี ว่าตัวใดที่ฉบาพูดคุยกับปู่ว่า อ่า ปู่ย่านมันมาตอนนี้คือในใจปู่มักอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นตัวนี้เด้อค่ะเด้อนะคะ นี่ค่ะ แปดสี่ค่ะ เอฟ ซี ปู่ว่าย่านมาอยู่เด้อนะคะโตแปดสี่ว่าซั่นแต่ว่าปู่ก็ยังบ่ทันละฟันธงปานใดนะคะ ปู่มองอยู่ในสองสูตรนี้นะคะ แปดสี่นี่เป็นตามาปู่ว่านะคะ แต่ว่าเฮาต้องรอเลขติดล่างนะคะ แล้วก็ให้ปู่ไปเบิ่งสูตรของปู่ปู่กลับถึงวัดก่อนนะคะ เอฟ ซี เนาะเฮาก็สิได้มาแบบละเอียดกว่านี้นะคะอ่ะจังใดก็ฝากตอนกันต่องวดที่แน่ๆอยู่ในนี้กะสี่คู่นี้บ่เปลี่ยนแปลงนะคะ เอฟ ซี แต่สิมีมาเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเลขติด แล้วก็ต้องมารอลุ้นอีกว่าปู่สิเพิ่มเติมมาเป็นคู่ใดอีกเนาะอ่ะฝากตอนกันไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อแนวทางของปู่ห้าเก้าสี่นะคะ ได้ทั้งบนทั้งล่างผู้ใดติดตามปู่นะคะเฮงเฮงรวยๆตลอดไปนะคะ เพราะว่าแนวทางของปู่ตั้งแต่ออกพรรษามานี่ยังบ่ทันพลาดเด้อค่ะเด้อยังเขาดีเดินดีมาตลอดนะคะ เอฟ ซี ผู้ใดติดตามนะคะ เตรียมเฮใส่ปีใหม่นะคะ เอาเงินไปกินปีใหม่ไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะอ่ะสุดท้ายนี้ชบาขอลาไปก่อนกราบขอบคุณขอบคุณทุกๆยอดไลค์ยอดแชร์ทุกการติดตามด้วยค่ะเด้อที่เป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ